โดยถ้าเกิดก่อนทานเนี่ยปกติ
ค่ะ
ตื่นตี 4ปุ๊บ
ค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยอีกหน่อยเหอะ
อี
6 โมงค่อยตื่น
เหมือนมีความรู้สึกว่ายังไม่ได้นอน
<chuckles> สรุปไปสาย สรุปไปสาย
นอนต่อตื่นอีกที
<chuckles>
<chuckles>
6 โมงขับรถไปทำงานแล้วแบบ
อ๋อ ก็
เหมือน
สลึมสลือ
สติยังไม่มีเลยอ่ะ
เหมือนประมาณว่าเรานอนหรือยัง <chuckles>
ใช่ แล้วไปบังคับตัวเองด้วยการ
<laughs>
ค่ะ
ทานกาแฟอีกทีหนึ่งที่ออฟฟิศอย่างเงี้
อ
อืมกา
ย
ืม
แฟ
ตื่นซะตื่นซะ
เนี่ย
จริง
ทำงานแล้ว8
ค่ะ
โมงอะไรเงี้ย
ใช่จริงๆกาแฟถ้าเกิดเราทานเยอะๆนะคะพี่จิ๋วที่เขาแบบมีพวก
อ๋อ ค่ะ
3 in 1เนี่ยมันจะทำให้คอเลสเตอรอลขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่คือ
ใช่ค่ะ
อันนั้นอ่ะพยายามลดแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ลดครีมลดทุกอย่าง
พวกกาแฟดำ
ค่ะ
ใช่ก็เป็นกาแฟดำแล้ว
อ
ค่ะอ๋อื
แต่ก็ยังคอเลสเตอรอลผมก็ยัง
ม
เท่าเดิม
อ๋อจริงๆเราต้องมาดูต้นเหตุดีกว่าเนาะอย่างที่ว่าเรื่องของการพักผ่อนอะไรเงี้ยใช่
อ๋อ ค่ะ
ใช่
อ๋อใ
ไหมคะ
ใช่
ช่ใช
โอ้ใช่ไหมพี่จิ๋วนี่คือทานตรงนี้ของเราเนี่ยกล่องแรกนี่ก็คือ
่ ค่ะ เห็นผลเลย
ประทับใจตั้งแต่เม็ดแรก
อันนี้แค่เม็ดแรกเลย
เม็ดแรกเลยดีกว่า
เม็ดแรก
เห็นแล้วเรื่องนอน
อืม <chuckles>
คือ
เรื่องนอน
ค่ะ
ที่เห็นได้ชัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ
อ๋อ
ที่เห็นได้ชัด
ืม
แต่ว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยเราต้องตามต่อ
ต้องตามต่อครับ
เพราะว่าไอตัวคอเลสเตอรอลต้องไปตรวจมันถึงจะ
ใช่ค่ะ ใช
ผมสะสมไว้
เห็น
่
ตั้งนานแล้วครับ
สะสม
<laughs>
แค่
ไว้
สะสมไว้ตั้งนาน
กล่องเดียวมันคงยัง
ยังยังไม่ชัดใช่
ไม่เห็น
ใช่
คือ
ไหมคะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะตรวจร่างกายเนี่ย
ค่ะ
ปลายเดือนหน้า
อื
ไปเดือนหน้า
ครบรอบ
ม
อ๋อนี่ต้อง
ครบรอบ
follow พี่จิ๋วอ่ะน้องน้องน้อง
ใช่แล้วค่ะท่านผู้ชมสามารถติดตามได้นะเผื่อเรามีอะไรอัปเดตแล้วเดี๋ยวมาบอกกันว่าตอนนี้ผ่านไป1เดือนพี่
ได้เดี๋ยวผมส่งผล <chuckles>
ใช่
จิ๋วเป็นยังไงแล้ว <chuckles>
ใช่นะคะอย่างท่านผู้
ครับ
ค่ะ
ชมอะค่ะอย่างที่เราทราบกันนะคะว่าไอ้โรคภัยไข้เจ็บอะมันไม่ได้เลือกเพศอายุอย่างที่บอกว่าป่กติเราจะพูดคุยกับคนที่อายุ
ค่ะ ใช
40 50 อัพบางทีก็
ค่ะ
70 60 นะคะบางท่าน
ใช่ค่ะ
60 70 อาจจะยังไม่มีโรคก็มีนะคะแต่อาจจะมีอาการปวดเมื่อยแต่วันนี้นะคะเก๋ของน้องจุ๋มเนี่ยพามาที่รีแลกสมายรีแลกนะคะ
อืม ค่ะ สมายรีแลกค่ะ
ก็คือวันนี้พี่จิ๋วอะค่ะเข้ามาพักผ่อนที่นี่คือเราตามนัดตลอดเลยเพื่ออยากจะมาพูดคุยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
เราต้องตามมาที่นี่เลยจริงๆพี่จิ๋วเขาอยู่กรุงเทพนะคะแต่ว่าเราตามมาถึงที่เลยแต่ขอเวลาเขาแค่ 15-20 นาทีนะคะพอดี
ใช่ค่ะ อื ม
ตาม
พี่จิ๋วเขาพาครอบครัวมาพัก
ค่ะ
ตามเหลือเกินเพราะว่าทำไมคนอายุแค่นี้
นะคะ ใช่ใช่
ถึงได้มากิน
ใช่งงไงไม่เคย
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะ
มี
งง
ใช้ร่างกายหนักมาก
ใช่ไม่เคยมีคนอายุประมาณ
<chuckles>
<chuckles>
40 ต่ำลงมาเนาะ
เขาเรียกว่าใช้คุ้มค่ะพี่จิ๋ว
ใช่ก็เลยถึงบอกไงคะ
เราใช้คุ้ม
<chuckles> ค่ะ
ว่าวันนี้เนี่ยอยากมาแชร์ให้กับท่านผู้ชมมากๆเลยกับเคสของพี่จิ๋วเพราะว่าอายุ
ค่ะ
38
ค่ะ
คอเลสเตอรอลปวดเมื่อยเคยใส่ไอ้เนี่ยนะปลอกคอ
ใช่ ปลอก
ปลอกคอ
ที่แบบเป็นออฟฟิศซินโดรม
คอ ใช่ค่ะ
คือเจอมาเยอะเจอมาหลายแบบแล้วอะ
แสดงว่าเป็นหนักมากเลยนะเนี่ยอืม
ใช่ก็ถึงบอกว่าอยากเอามาข้อมูลตรงนี้มาแชร์ให้กับท่านผู้ชมรายการ
ค่ะ
Lifestyle by Riceo ของเรามากๆเลยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะเราไม่ได้มามือเปล่า
ค่ะ โอ้โฮ ใช่แล้วค่ะ
รบกวนเวลาพักผ่อนครอบครัวด้วยเนาะนะคะเราก็มีนะคะน้ำมันรำข้าวนะคะจมูกข้าวตาลไรซิโอของเราเนี่ยมาฝากพี่จิ๋วด้วยนะคะก็คือท่านบรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะในพลคนกล้ามาฝากให้จะได้ทานต่อเนื่องนะคะคอเลสเตอรอลอาจจะเอาแนวโน้มดีขึ้นใช่
เออค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้ อา นะแน่นอนเดี๋ยวเราจะมาเช็คกันอันนี้มอบให้พี่จิ๋วไปเลย
ใช่ มอบพี่จิ๋วนะเอาไว้ทาน
ขอบคุณครับ
นะคะ
นะคะถ้าหมดแล้วก็โทรมาสั่งเราได้อีกนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ อา
เคย
<chuckles> แน่นอน
<laughs> ค่ะ
เคยมีช่วงระหว่างที่
ค่ะ
ค่ะ
รอสั่งซื้อกล่องใหม่อย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
<clears throat> มันก็เห็นผลนะว่าถ้าเรากินกับไม่กินอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ๋
เรื่องการ
อืม
อ
นอนก็เห็นได้ชัดเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมแบบคิดว่าเฮ้ยมันต้องต่อเนื่อง
โอ้
ต้องตุน
มันต้องต่อเนื่อง
ค่ะต้องตุน
ต้องตุน <laughs> เพ
ต้องตุน
<laughs>
ราะว่าอ๋อช่วงที่บอกว่าที่เราจะไป
หมดแล้วสั่ง
ช่วง
Messenger ไป
ใหม่ใช
ต่อช่วงต่
ส่ง
่
อ
อ๋อที่ Messenger เราไปส่งแล้ว
ค่ะ
ครับ
พอดีแบบอาจจะไม่ได้วันสองวันใช่ไหมคะ
พูดง่ายๆเลยว่าขาดไม่ได้เลยมันเห
ตอนนี้ก็คือ
แนะนำ
มือน
เช้าเม็ดเย็นเม็ด
กิน อ๋
ใช่ ก็
ครับ
อ
คือแนะนำนะคะว่าควรแบบซื้อไว้เผื่อนะเพราะเผื่อแบบใกล้หมดหรือว่าอะไรก่อนหมดสัก่ 2-3วันก็โทรมาสั่งเรานิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
แต่ว่าอย่างที่บอกพี่จิ๋วเนี่ยคือเป็นคอเลสเตอรอลแล้วก็เป็นปวดเมื่อยทานเช้าเย็นเช้าหนึ่งอย่างละหนึ่งแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านไหนนะคะเขาเรียกว่าอะไรมีอาการ
ค่ะ ออฟฟิศ อืมค่ะ มีโรคประจำตัวที่หนักหน่อยหนึ่งอืมค่ะ
หนักหน่อยเบาหวานเลยความดันหรือเป็นอะไรมากกว่านี้เนี่ยอาจจะเพิ่มปริมาณได้แต่ต้องบอกนิดนึงของเราไม่มีโดสจำกัดนะคะ
โรคหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
คือของเราเป็นน้ำมันรำข้าวคือมาจากธรรมชาติมันไม่ได้เป็นยาไง
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ๆ
คือบางคนกินทีเดียว10เม็ดก็ได้นะคะ
อืม
3,000เม็ดก็ได้นะเขาบอกว่าเขาวิจัยมาแล้ว1,000เม็ดก็ไม่
ได้ กินได้ค่ะ
มีโทษกับร่างกาย
ใช
แต่จะติดคอตาย
่ ค่ะ <chuckles>
<laughs> ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะ
มันมีผลต่อกระเป๋าตังค์
เนี่ยมีผลต่อกับ
มีผลต่อกระเป๋าตังค์ใช่ค่ะ <chuckles>
ซื้อเราเยอะๆนะคะทีละ1,000เม็ดได้นะเราไม่ว่านะคะ
ค่ะ
นะวันนี้อย่างที่บอกว่าวันนี้เรามาหาพี่จิ๋วที่
ใช่แล้ว ค่ะ
Relax Smile Homestay นะคะก็ฝากนิดนึงนะคะพอดีเราก็ยืมสวนเขาเนี่ยมาคุยพูดคุยกับพี่จิ๋วในฐานะพี่จิ๋วก็มาเป็นแขกที่นี่ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะฝากนะคะท่านผู้ชมถ้าเกิดท่านไหนมาที่อัมพวานะคะ
ค่ะ
หาที่พัก
สวยๆ
สวยๆน่ารักน่ารักอากาศดีๆนะคะเราแนะนำที่นี่เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะแนะนำ
เดี๋ยวเบอร์โทรเราจะขึ้นตรงหน้าจอให้นะคะ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าวันนี้พี่เก๋ใครที่สนใจน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวของเรานะคะเราก็มีโปรโมชั่นนะ
ใช่ได้ติดต่อ อ๋อใช่ใช่ รีบโทรมาเลยค่ะน้องจุ๋มบอกเลย
ค่ะรีบโทรมาตอนนี้เลยนะคะโปรโมชั่นของเราสุดๆพิเศษจริงๆเลยนะคะก็คือถ้าใครซื้อกระปุกข้างหน้านี้เลยนะคะ2กระปุกใหญ่เลยเราก็จะแถมตัวข้าวไรซ์เบอร์รี่ให้นะคะ1กิโลแต่ว่าถ้าใครซื้อเป็นกล่องเล็กนะคะกล่องนี้2กล่องเราก็แถมตัวข้าวให้เหมือนกันค่ะครึ่งกิโลนะคะสามารถโทรมาสอบถามโทรมาสั่งซื้อได้ตอนนี้เลยนะคะที่เบอร์ค่ะ099
ค่ะ
649 6665นะคะหรือว่าตามหน้าจอข้างล่างเลยจุ๋มทวนอีกรอบนะ
อืม
ก็คือเบอร์นะคะ099 649 6665 นะคะ
ใช่
สามารถโทรมาสอบถามโทรมาสั่งซื้อได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
ใช่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ของเราทางช่องนี่ใครได้ทานแล้วนุ่มละมุนลิ้นมากๆแล้วก็
ใช่ค่ะ อร่อย
คือเอาง่ายเกษตรอินทรีย์เลยยิ่งกว่าปลอดสารอ่ะคือไม่มีสารเคมี
ใช่ค่ะ
100%
อ๋อถูกต้อง
ได้ทั้งเรื่องของอาหารเสริมแล้วก็อาหารหลัก
ใช่แล้วค่ะได้ทั้งข้างในคือได้ทุกส่วนได้ทุกกระบวนการตั้งแต่กินข้าวเลย
นะคะ ใช่ นะคะนะวันนี้นะคะเวลารายการ
น่า ค่ะ
Lifestyle by Riceo ของเราก็หมดลงแล้วนะคะยังไงเรา3คนนะคะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะจ้าสวัสดีค่ะ
ใช่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่จิ๋วขอบคุณมากนะคะ
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
ะ